มาเด้อทุกคนเด้อ มื้อนี้เป็นมื้อเกี่ยวข้าวเด้อ เกี่ยวข้าวสามัคคีคือเก่าเด้อ
แต่งงานใหม่นะ
เรียบร้อยเลย
แต่งงานใหม่หว่างหนึ่งเหรอ
แล้วได้ไปแล้วมื้อนี้
นั่นแล้ว ผมมานั่งจับโทรศัพท์อยู่แล้ว สิโยนจีบลูกไปเมียก่อน
เออเนาะ แม่นแหละ 22 23
ตู้เสื้อผ้าแล้วก็
เฮ้ย มึงกินเพิ่มนะ
โอ้ย ผมว่า นี่ก็ว่า
ยังว่าเขียนแล้วก็น้องคนที่สองมาให้เขียนก็
3,000
ไป
ถามแล้วแม่ ไปถามแล้วแม่
มาสอบสวนนี่ ขึ้นศาลนะเนาะ
ว่าวันนี้จะบ่มามื้อน่ะ
ให้มาเอาเงินแม่ดู
ไปแบบ
ฮะ แล้วจะบ่เอาเงินกีบให้เงินบาท
เอาเงินกีบให้เงินบาท เอาเงินบาทให้เป็นเงินกีบ
ไปมีอะไร
นั่น เป็ด
กินมัน มันบอก
โอ้ย ไปมีกระดิ่ง
ได้เท่าใดเชนเขาก็บ่เคยป้อได้ 10 20 ให้พ่อให้แม่อะไร
ให้นี่มันก็เลย
เออ
ให้นี่มันก็เลยไปจะให้
เลยไปมาส่งไปหน่อยเดียว
ฮักซื้อตัวนี้นะแม่น
เออ ส่งไปหาเขาหน่อยเดียว ให้ตัวนั้นบ่แม่นได้หากงไม้เนี่ยกับปลามีให้น้อยอีกได้แซมข้าง เออ เออ ให้เฮ็ดเพาะเฮ็ดให้นะ
มีนะ นายด้วยมันเศร้าสุด เออ นายดำเศร้า เศร้าสุดเลยเนาะ
เศร้าสุดแต่
ไม่รู้
เอ้า มื้อนี้ก้อยหยังน้
ก้อยเนื้อจ้า
ก้อยเนื้อ
ก้อยเนื้อจ้า เนื้อควายจ้า
ให้พนักงานกินเนาะ
แม่น
ก้อยซี้นเป็นๆ กะซาน ทุกคนเอ้ย
โทรนี่ เอานี่เบอร์ พนัก
สุภาพไล่นะ
อันนี้ต้มซี้น เครื่องในก็ต้ม
เครื่องใน ปลาบีมันคือขอดเท่านี้ มันเปื่อยที่มันมา แม่เนาะ มันบี นี่แหละที่แค่ อ่ะ บ่วง
มาเด้อบัดนี้ทุกคน กินข้าวสามัคคีกันเด้อบัดนี้ แซ่บๆ สามัคคีกับก้อยซี้น แซ่บๆ นำสาวแตเด้อ และหมู่เพื่อนนำนี่ล่ะ ลูกๆ หลานๆ ทั้งนั้นแหละ มา มากินนำกัน ก้อยซี้นดิบ หรืออยากกินสุกก็คั่วเอาเด้อทุกคน ก้อยสุกก็คั่วเอา อยากกินดิบ โอ้ กำลังคั่วอยู่ คั่วแล้วสาวแตจั่งสิกินนำเพิ่นเนาะ ให้เขาคั่ว ให้เพิ่นกินดิบเพิ่นก็กินเลย สาวแตละถ้ากินคั่วเนาะ ให้มันสุกแล้วจั่งกินเนาะ จะมาพนักงานก็มีอยู่ 20 คนเนาะ 20 ปลายคน นี่แหละ ซ่อยกันเกี่ยวคนละไม้ละมือ มื้ออื่นก็แล้วดอกทุกคนเอ้ย ขอมกขอบใจเด้อที่เข้ามากดไลค์กดเลิฟให้